สวัสดีค่ะ พบกับ Nunoi Chanel อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่หายหน้าไปสักพักหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่ามีภารกิจในด้านราชการเยอะไปหน่อยนะคะ วันนี้มีเวลาว่างนะคะ วันหยุด เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู วิธีเอาลูกปาล์มหางกระรอกนะคะ ลงมาเราจะเอามาทำอะไร เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ ผู้ช่วยของเรานะคะ ต้นนี้สุกแบบ เหลือง เหลืองมากเลย ต้นนี้ก็หมดแล้ว เมื่อก่อนเราไม่รู้นะคะ วิธี ลูก ปาล์มหางกระรอกเนี่ย เราเอามาเป็นอาหารทำขนมหวานได้ด้วยนะคะ น่ามาแล้วเห็นไหมคะ ต้นเนี้ย ลูกกำลังพอดีเลยที่จะเอาลงมาทำเสร็จเราต้องไปแกะนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการแกะเอาข้างในนะคะ เนื้อข้างในมันออกมายังไงนะคะ โอ้ลงแล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ เอาไปแกะเอา เนื้อนะคะ เนื้อข้างในไปทำ ลอยแก้วกัน มาแล้ว ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ เราก็เอาออกจากทลายมันก่อนนะคะ อันดับแรกเพื่อสะดวกง่ายต่อการ ผ่านะคะ เราจะให้ดูนะคะ วิธี ผ่าลูกปาล์มหางกระรอกนะคะ เราจะผ่า อันนี้ จะใช้แรงนิดนึงนะคะ ผ่าก็จะเห็นว่ามันอยู่ข้างในเห็นไหมคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีลูกปาล์มหางกระรอกนะคะ ลูกปาล์มหางกระรอกนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือนี้เราเอามาไว้แช่น้ำนะคะ เพื่อไม่ให้ หางลูกปาล์มเนี่ยมีสีดำเฉยๆนะคะ เราก็เอาลงที่ น้ำที่เราจะแช่เลยนะคะ นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้ นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยประมาณนี้เราก็มาละลาย นะคะ ละลายในน้ำนะคะ หลังจากผ่าแล้วก็แกะนะคะ ใช้ มีด คว้านออกมานะคะ เห็นไหมแล้วก็มาแช่ แช่น้ำเกลือไว้นะคะ กิจกรรมในครัวเรือนนะคะ <laughs> คุณพ่อผ่าคุณลูกแงะนะคะ หลังจากที่เราแกะอันนี้ออกแล้วนะคะ ที่ออกจากฝักเขาเนี่ยนะคะ นะคะแกะออก แกะออกเสร็จนะคะ เนี่ยเราก็เอามาแช่น้ำเกลือนะคะแช่น้ำเกลือแล้วทุกคนจะเห็นไหมคะว่ามันมี อ่าอีตัวตัวเคลือบ ของอ่าเนื้อของลูกปาล์มฟ็อกเทลอยู่เห็นไหมคะเนี่ยเราก็มาเลาะเลาะออกนะคะเลาะออก เลาะอันนี้ออกนะคะ เลาะออกแล้วก็มาแช่น้ำเกลือเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะ อ่ะอันเนี้ยเราก็เลาะออกนะคะให้มันสะอาดนิดนึงนะคะ เพราะมันจะมีรสฝาดนะคะมีรสฝาดเวลาเรากินเข้าไปนะคะเราต้องเลาะอันนี้ออกก่อน จะได้กินได้อย่างอร่อยอร่อยนะคะได้แล้วนะคะโอเคประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เรา แกะเรียบร้อยแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้ประมาณนี้แล้วทีนี้เราจะเอามา ผ่านน้ำเดือดนะคะที่เราต้มแล้วนะคะ เราจะ ลวกก่อนนะคะลวกให้เขาสุกก่อนนะคะ ง่าย คนนิดนึงนะคะ วันนี้เราได้เยอะเลยนะคะเราได้เยอะเลย ก็เลยจะทำไว้แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะวันหลังเราก็เอามาทำเป็นลอยแก้วได้นะคะ แล้วเราจะมาผ่านน้ำเย็นนะคะเพื่อน็อกนะคะ อ่า อันนี้เราจะให้เย็นนิดนึงนะคะน้ำน้ำจะให้เย็นนิดนึงเราก็เลยจะใส่น้ำแข็งลงไปนิดนึงนะคะ จะได้ผ่านน้ำเย็น อันนี้เขาเรียกน็อกน็อกน้ำเย็นนะคะ อ่าใส่น้ำแข็งลงไป อ่าเริ่มได้แล้วนะคะประมาณห้านาทีเราก็จะตักออกจากน้ำนะคะน้ำร้อนมาใส่น้ำเย็นนะคะเราจะน็อกน้ำเย็นนะคะทุกคน อย่างนี้เลย อ่ะ เห็นไหมคะน้ำเย็น น็อกเลย เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นจากน้ำเย็นนะคะ ให้สะเด็ดน้ำจากน้ำเย็นนะคะ หลังจากที่เรา ลวกลูกปาล์ม จากน้ำร้อนแล้วก็ผ่านน้ำเย็นแล้วนะคะเราก็มาต้มน้ำร้อนนะคะเพื่อที่จะทำเป็น น้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็ใส่ ใบเตยนะคะ เพิ่มความหอมของใบเตยเข้าไปใน น้ำเชื่อมของเรานะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่หนึ่งนะคะ ร้อนแล้วนะคะ หม้อร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายขาวทรายแดงก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะ จะเอาหวานน้อยนะคะหวานปานกลาง ไม่ต้องหวานมากนะคะประมาณ เนี่ยคนให้ละลายนิดนึงนะคะ ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราตัก ใบเตยออกนะคะ ตักใบเตยออก แล้วเราก็จะใส่ลูกปาล์มลงไปนะคะ คล้ายๆที่เราทำลูกตาลนั่นแหละค่ะทุกคน ผ่อนไฟนิดนึงนะคะไม่ต้องไฟแรงนะคะไฟกลางนะคะ เราก็หลังจากนี้เราก็จะทิ้งให้เย็นนะคะ จะให้ดีนะคะถ้าได้ดอกมะลินะคะ เขาจะแบบมีกลิ่นหอมนะคะ พอได้เสร็จก็จะเอาดอกมะลิมาใส่แล้วก็อบไว้สักคืนหนึ่งใส่ตู้เย็นไว้นะคะตอนเช้ามานี้จะรู้สึกแบบเปิดมานี้จะ ชื่นใจหอมดอกมะลินะคะ แต่อันนี้เราไม่มีเนาะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะหาซื้อไม่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะไม่มีอะไรยุ่งยากกับการทำลูกปาล์มลอยแก้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่นะคะเราพร้อมเสิร์ฟแล้วเราไม่มีดอกมะลิเราก็จะมีดอกกล้วยไม้สวยๆนะคะตกแต่ง ให้สวยงาม ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการทำ ลูกปาล์มหางกระรอกนะคะลอยแก้วนะคะ ก็อร่อยนะคะทุกคนถ้าใครมีปาล์มหางกระรอกที่บ้านก็ลองเอามาทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย